ສະບາຍດີ ສຳລັບມື້ນີ້ຊິພາມາເຮັດຂະໜົມແໜບສາຄູแดง หอมๆ หวานๆ มันๆ แซ่บๆ ເລີຍ ມາເບິ່ງເນື້ອທາງໃນເນາະ ສຳລັບທາງໃນນີ້ໃສ່ຖົ່ວເຫຼືອງ ໄສ້ຂອງຖົ່ວເຫຼືອງ ຄ່ຽວໃສ່ກັບບັກພ້າວ ນ້ຳຕານ ເກືອໜ້ອຍໜຶ່ງ ແຊບ ຫວານມັນ ຫອມ ເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ ນີ້ແມ່ນຖົ່ວເຫຼືອງເນາະ ໝ່ານ້ຳໄວ້ແບບໝ່າເຂົ້າຫັ້ນນະ ໝ່າຈັກສາມຊົ່ວໂມງຂຶ້ນເມືອ ອັນນີ້ຂ້ອຍໝ່າໄວ້ແຕ່ຄືນນີ້ມັນໄໜລະ ບັດນີ້ກໍຊິເອົາມາໜຶ້ງ ເອົາມາລ້າງໃຫ້ມັນນ້ຳໃສໆແບບນີ້ ຫຼັງຈາກມັນໄໜແລ້ວກໍເອົາມາລ້າງຄືນ ໃຫ້ນ້ຳມວກມັນໃສໆແບບນີ້ນະ ແລ້ວກໍເອົາມາໜຶ້ງ ແລ້ວກໍມາຄ້າງໝໍ້ໜຶ້ງຂຶ້ນເນາະ ໜຶ້ງຖົ່ວ ແລ້ວก็ซอกฝาที่มันแน่นๆ ปกไว้แนวนี้ นึ่งประมาณ สามสิบห้า นาที ใส่สาคูแดงครึ่งถ้วย น้ำบักพร้าวครึ่งถ้วย สำหรับสาคูแดงก็ซื้อได้ตามร้านเอเชียทั่วไปเนาะ ใส่แนวละครึ่งๆก็เอามาม่าไว้ ม่าไว้ สิบห้า นาที สำหรับเครื่องปรุงใส่ก็สิมีน้ำตาลอยู่ครึ่งถ้วยกระเทิน เกลือครึ่งบ่วงกาแฟ บักพร้าวป่องหนึ่ง แล้วก็กลิ่นวานิลลาเอ็กซ์แทรกอยู่ครึ่งบ่วงกาแฟเนาะ สำหรับถั่วเหลืองก็นึ่งสุกแล้ว ก็มาปรุงเลย น้ำตาลครึ่งถ้วย บักพร้าวป่องหนึ่ง เกลือครึ่งบ่วงกาแฟ แล้วก็กลิ่นวานิลลาเอ็กซ์แทรกใส่อยู่ครึ่งบ่วงกาแฟ ใส่เพื่อว่าตัดกลิ่นถั่วเหลืองบ่ให้มันกลิ่นแรงจนเกินไปหั้นนะ สำหรับกลิ่นวานิลลา แล้วก็มาคนให้มันเข้ากัน สิบีบๆจักหน่อยให้ถั่วเหลืองเฮามุ่น แล้วก็มาคั่วให้เนื้อมันหัน แล้วก็ให้กลิ่นมันหอมเนาะ บัดเวลาเฮาเฮ็ดก้อนมันก็ง่าย แล้วก็เฮ็ดให้กลิ่นของไส้มันหอมขึ้น หอมน้ำตาลเคี่ยวหอมบักพร้าวอิหยังซี้นะ ก็สิได้ประมาณนี้ แล้วก็มาเฮ็ดก้อนเลย สำหรับการเฮ็ดก้อนมักใหญ่มักน้อยก็เฮ็ดเลยเนาะ ตามใจเลย คันผู้ใดมักน้อยก็เฮ็ดน้อย ก็สิได้ประมาณนี้สำหรับไส้มัน และอันนี้แม่นไส้คูที่เรามาไว้เนาะ แล้วก็สิเอามาทอกใส่ชามเพื่อว่าเนียงมันให้เนื้อมันเหนียวมันอ่อน บัดเวลาเราเฮ็ดก้อนมันจะค่อยง่ายหั้นนะ ทำอิฐมันก็สิเนื้อแข็งๆแบบนี้ แต่เวลาเรามานวดแล้วมันก็สิได้ประมาณนี้ แล้วก็มาเฮ็ดก้อนไว้ ก็สิได้เป็นแบบซี้ นี่แม่นก้อนของสาคู และนี่แม่นก้อนของในของไส้ถั่วเหลืองมันเนาะ ก็มาเริ่มเฮ็ดเลยเนาะ ก็มาเริ่มห่อไส้มันเลย ก็เอาไส้คูลงมาแผ่แบบซี้ บีบๆให้มันแป มันได้รูปแล้วก็เอาไส้มันใส่แล้วก็หุบขึ้น หุบให้มันอ้อมไส้มัน ค่อยๆบีบเข้า ให้มันปิดไส้มันแบบซี้ หลังจากมันปิดแล้วเราก็มาลิงให้มันงามเนาะ มาลิงให้มันกลมงามดี ก็สิได้จั่งซี้ ก็เฮ็ดไปจนมันแล้วพู้นล่ะ เฮ็ดคือเก่าเฮ็ดจนมันแล้ว แล้วก็เริ่มห่อเลย อันนี้มันใบตองเนาะ ก็มาสวยก้นมัน พับก้นมันเข้าแบบซี้ แล้วก็พับหน้ามันเข้า พับข้างมันเข้า สองข้างมันเข้า มันก็สิมีหม้องสอดจั่งซี้ แล้วก็สอดเงื่อนมันเข้าไปทางใน แล้วก็สิได้ขนมแหนบ แบบซี้ แล้วก็เอามานึ่ง ใช้ไฟแรงเลย นึ่งอยู่ประมาณสามสิบนาที หอมขนาดเลย ปะไว้ให้มันเย็น พอมันแกะได้แล้วก็มาแกะซีมเบิ่ง มาซีมเบิ่งขนมแหนบเนาะ มาเบิ่งทางในมัน สำหรับทางนอกนี่เหนียว เหนียวนุ่มแบบกรุบๆหั้นน่ะ สำหรับทางในนี่อ่อน หอมหวานมันเค็มน้อยหนึ่ง แซ่บ เหนียวๆนุ่มๆ หอมๆหวานๆ